ค่อยๆมาแล้วนะครับ เอาละครับ 4407 ด่วนดำนะครับด่วนดำ มาแล้วครับ ผ่านสถานีสามเสนนะด่วนดำนะครับ ท้ายขบวนครับบพห โอ้โหแม่งโคตรยาวเลยครับ ขบวนที่632นะครับผม แม่น้ำ บึงพระแม่น้ำนะครับมุ่งหน้าสู่สถานีปลายทางนะครับแม่น้ำ คลังน้ำมันบางจากนะ ตอนนี้ก็ผ่านสถานีสามเสนนะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเลี้ยวเข้าสามเหลี่ยมจิรดานะครับผม ผ่านมักกะสันนะแล้วก็ คลองเตย มุ่งหน้าไปปลายทางนะครับผม โอ้สนั่นสถานสะเทือนใจจริงๆนะเมื่อกี้ตรึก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 นะ สะใจมากนะครับขบวนก็ยาวๆนะครับผม ได้เจอด่วนดำแล้วครับกลับบ้านได้นะ <laughs> สิ่งที่ผมรอคอยมานาน ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมร่วมกับผมนะ วันนี้เรากลับบ้านไปนอนฝันดีครับ สวัสดีครับ